โอเคครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับเอาวันนี้นะครับผมจะมาสอนเพิ่มยอดไลค์นะครับอ่าของโพสต์ใน ไอ จี นะครับอ่าสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะที่ต้องการจะเพิ่มยอดไลค์นะครับก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ อ่าขั้นตอนแรกนะครับผมก็จะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับ อ่าคุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนได้เลยนะครับ อ่าแล้วก็กดเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้นะครับ อ่าเราอ่าเราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช ดอท คอม กันแล้วนะครับ อ่าพอเข้ามาแล้วนะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับอ่าขอให้คลิกมาที่สมัครสมาชิกตรงนี้เลยนะครับ อ่าเขาจะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้งานนะครับอีเมลชื่อจริงนามสกุลรหัสผ่านนะครับ อ่าข้อมูลตรงนี้นะไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมอ่าอย่าลืมนะครับติ๊กที่ด้านล่างตรงนี้ครับสองช่องตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็กดสมัครสมาชิกกันได้เลยนะครับ หรือถ้าใครนะที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่ยุ่งยากนะครับก็สามารถสมัครใช้งานนะครับโดยบัญชี Google หรือว่า Gmail ด้านล่างตรงนี้ไปได้นะครับ เอาพอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยนะครับก็กดย้อนกลับมานะครับ สำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตรงนี้นะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปนะครับ อ่าเราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช ดอท คอม กันแล้วนะครับอ่าพอเข้ามาแล้วนะครับก็จะมีอ่าเขาจะมีนะครับประกาศนะครับแจ้งอัปเดตบริการนะครับก็จะเป็นบริการคอมเมนต์ Facebook นะครับที่ยังปิดปรับปรุงอยู่นะครับอ่าบริการอื่นนะครับยังคงใช้ได้เป็นปกตินะครับอ่าก็กดปิดไปนะครับ อ่าพอเข้ามาแล้วก็มาดูที่ด้านบนตรงนี้นะครับก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการเลยนะครับ จะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ Instagram TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ อันในส่วนวันนี้นะครับเราจะมาใช้ในส่วนของอ่าแพลตฟอร์ม Instagram นะครับก็คลิกเข้าไปนะครับ อ่าแล้วก็มาดูที่หมวดหมู่ต่อเลยนะครับเอาวันนี้นะครับเราจะเพิ่มไลค์หรือว่าถูกใจนั่นเองนะครับก็เลือกมาที่ถูกใจตรงนี้นะครับรับประกันสามสิบวันนะครับ อ่าแล้วก็มาดูที่บริการกันต่อนะครับ อ่าในบริการนะครับก็จะมีอยู่หลายบริการเลยนะครับให้เราเลือกใช้งานนะครับก็จะมีเรทราคานะครับแล้วก็ความเร็วของบริการที่แตกต่างกันไปนะครับ อ่าคุณผู้ชมก็เลือกได้เลยนะครับว่าคุณผู้ชมจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนะครับ อ่าผมจะเลือกเป็นบริการตัวแรกตรงนี้เลยนะครับ อ่าพอเราเลือกบริการกันเรียบร้อยนะครับด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นคำอธิบายนะครับของบริการที่เราเลือกมานะครับ ต่อมาในส่วนของลิงก์นะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกลับไปที่อ่าอินสตาแกรมกันเลยนะครับ อ่าตอนนี้นะครับก็ให้มาคัดลอกลิงก์นะครับของโพสที่เราต้องการจะเพิ่มยอดไลค์กันเลยนะครับ อ่าแล้วก็นำมาวางนะครับ อ่าในโซนปริมาณนะครับคุณผู้ชมต้องการจะเพิ่มยอดไลค์เท่าไหร่นะครับคุณผู้ชมก็เอามาใส่ที่ช่องนี้เลยนะครับผมก็จะใส่ไปที่หนึ่งร้อยนะครับ อ่าพอเราใส่กันไปเรียบร้อยนะครับค่าบริการนะครับเขาจะคำนวณมาให้เราแล้วนะครับอ่าคุณผู้ชมก็แค่กดสั่งซื้อไปนี่ครับ อ่ากดสั่งซื้อก็เรียบร้อยแล้วนะครับจะขึ้นแบบนี้นี่ครับ อ่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็ให้คุณผู้ชมนะมาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้นะครับ อ่าในหน้านี้นะครับก็จะมีเลขออเดอร์นะที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอ่าบริการนะที่เราเลือกมานะครับแล้วก็จะเป็นลิงก์นะครับของโพสที่เราใส่เข้ามานะครับตรงนี้ก็แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คลิงก์ที่ตัวเองใส่มาดูด้วยนะครับว่าถูกต้องหรือเปล่านะครับอ่าเพราะว่าถ้าไม่ถูกต้องนะครับยอดไลค์ก็จะไม่เพิ่มขึ้นนะครับ ต่อมาก็จะเป็นวันเวลานะที่เรากดสั่งซื้อนะครับแล้วก็จะเป็นสถานะนะครับของเว็บไซต์นะครับตอนนี้นะครับขึ้นว่ารอดำเนินการนะครับ ในระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับสำหรับผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันแล้วนะครับและเกิดมียอดจำนวนเงินนะครับในเว็บไซต์ไม่เพียงพอนะครับหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานกันใหม่นะครับและยังไม่รู้ว่าเติมเงินยังไงนะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดมาที่เมนูเติมเงินตรงนี้เลยนะครับ ในเมนูเติมเงินนะครับก็จะมีเราเลือกนะครับหลายช่องทางเลยนะครับช่องทางแรกจะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะครับตรงนี้ก็ มาใส่จำนวนเงินนะครับด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับที่เราต้องการจะเติมนะครับ แล้วก็กดเติมเงินตรงนี้ไปนะครับ เขาก็จะมี คิว อาร์ Code นะครับขึ้นมาให้เราสแกนกันแล้วนะครับ ต่อมานะครับช่องทางที่สองนะครับก็จะเป็นการโอนเงินแนบสลิปทุกธนาคารนะครับ ก็มาคัดลอกเลขบัญชีตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วพอทำรายการเรียบร้อยนะครับก็นำสลิปมาแนบด้านล่างตรงนี้แล้วก็กดยืนยันนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นช่องทางชิวเพย์นะครับในช่องทางนี้นะครับสามารถใช้ได้หลายช่องทางเลยนะครับ อาจจะมีตั้งแต่การสแกน คิว อาร์ Code นะครับ TrueMoney Wallet นะครับแล้วก็ธนาคารต่างๆนะครับรวมถึงตู้บุญเติมนะครับก็สามารถใช้กันได้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นอังเปา Wallet นะครับแล้วก็คริปโตนะครับ อะไรในทุกช่องทางนะครับเขาจะมีคำแนะนำนะครับในการเติมเงินด้านบนตรงนี้นะครับก่อนที่จะอ่าก่อนที่จะเติมเงินนะครับก็อาจจะลืมอ่านคำแนะนำกันไว้ก่อนเลยนะครับ ต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Instagram กันเลยนะครับ อ่าตอนนี้นะครับยอดไลค์นะครับมีอยู่ที่สองไลค์นะครับผมจะลองกด refresh หน้าจอดูนะครับดูว่ายอดไลค์เพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ อ่าตัวนี้ยอดไลค์ของเรานะครับก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็ขึ้นมาถึงหนึ่งร้อยสามสิบหกไลค์กันแล้วนะครับ อ่ะก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆเลยนะครับแล้วก็จะมีขึ้นเกินไปบ้างนะครับคุณผู้ชมก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับ อ่าเพราะว่าทางเว็บนะครับก็มีการแถมให้เราด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีและก็รวดเร็วมากๆเลยนะครับอ่าแล้วก็คุ้มค่ามากๆด้วยนะครับ อ่าพอยอดขึ้นกันเรียบร้อยนะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกลับมาที่เว็บไซต์กันเลยนะครับ อ่าสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะครับได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เหมือนกันนะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็มาคัดลอกลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็แชร์กับเพื่อนๆนะครับหรือว่าคนรู้จักที่ต้องการจะใช้งานเว็บไซต์ได้เลยนะครับอ่าโดยที่ให้เพื่อนๆนะครับหรือว่าคนรู้จักนะครับได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์นะครับผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้นะครับ อ่าคุณผู้ชมก็จะได้อัตราค่าแนะนำนะถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันด้วยนะครับ อ่าและหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะที่ได้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันแล้วนะครับเกิดติดปัญหาในการใช้งานอะไรนะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับ กดกลับมาที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็มาที่เมนูติดต่อแอดมินนะครับก็จะมีเราเลือกติดต่อแอดมินสองช่องทางเลยนะครับอาจจะมีเป็นตัวช่วยเหลือนะครับแล้วก็ช่องทางไลน์นะครับอ่าตรงนี้ถ้าเกิดว่าติดปัญหาอะไรนะครับก็เลือกติดต่อแอดมินกันไปได้เลยนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีข้อมูลมาบอกกับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับอ่าสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจจะใช้งานเว็บไซต์นะครับผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้นะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ